เดี๋ยววันนี้เราจะมาประกอบโช้คแปะประกันให้ลูกค้านะคะ ลูกค้ากำลังจะวิ่งไปเอาโช้คหน้าปิ้นเลื่อน วี รีโววีโก้ ตัวปิ้นเลื่อนตัวนี้ ลูกค้ากำลังวิ่งมาเอาจากคลองเตยค่ะ เดี๋ยวจะแปะประกันให้เรียบร้อยรอลูกค้ามาเอา ไปกันค่ะ ไปแปะกันดีกว่า เช็คของก่อนส่งงานลูกค้าจ้ะ อ่ะมาถึงแล้วก็มาเปิดกล่องก่อนนะคะ เพื่อจะเช็คดูของจะได้แปะประกันเนาะแล้วก็ว่าโช้คเราที่ส่งให้ลูกค้าไปเนี่ย ไม่มีปัญหาตัวนี้จะเป็นโช้คปิ้นเลื่อนค่ะ สเต็ปโหลดตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่นี่มีลูกยางกันฝุ่น มีชุดจานนะคะ ในชุดจานก็จะมี นี่ค่ะ ไปให้ลูกค้า ตัวจานตัวนี้มันสามารถปรับเลื่อนได้ แล้วก็จะมีชุดลูกยาง เบ้าโช้คจ้ะนี่จะสำหรับคู่หน้าเนาะ หนึ่ง ก็เอาโช้คออกมาเช็คของค่ะ วางก่อน ทั้งสองต้นเลยเดี๋ยวจะแปะประกันไปให้นี่จะตัวนี้จะเป็น ปินเลื่อน พี ที Auto Speed ปินเลื่อนแกน สิบหก ค่ะ สเต็ปจะโหลด หนึ่ง นิ้ว สอง นิ้ว สาม นิ้ว สี่ นิ้วสำหรับรถย้ายแหนบรถโหลดตัวสูง นี่เป็นของตัวสูงนะคะเนาะ นี่ตัวจานตัวนี้สามารถ แหย่เข้าไป แล้วก็ ปรับเลื่อนลงได้เห็นไหมตัวนี้มันเขาจะใส่กิฟตัวนี้มาให้เป็นอยู่ที่โหลดสองถ้าเราอยากจะเอาขึ้นแล้วก็ขึ้นไปโหลดหนึ่งโหลดสองโหลดสามโหลดสี่สามารถปรับเลื่อนลงได้จ้าประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแปะประกันให้ลูกค้าก่อน คู่นี้หนึ่งเอ้สามพันแปดร้อยบาทค่ะสำหรับตัวสูงเนาะ พี ที Auto Speed ปินเลื่อนแกนสิบหกค่ะ ประกันรั่วซึมให้หนึ่งปีเหมือนเดิมเลยจ้า ประกันของรถความราคาลูกค้าไปซื้อเอง ลูกค้า คู่ละ สามพันแปดร้อย บาท ประกันรั่วซึมให้หนึ่งปี มีปัญหาลูกค้าเอาเข้ามาเคลมได้เลย ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนนะคะ จะคู่นี้เป็นเลื่อนเป็นเลื่อนจะแพงหน่อยค่ะ แต่ว่า มันข้อดีของมันก็คือเราสามารถแบบว่า ถ้าเกิดวันไหนเราอยากจะยกขึ้นหรือโหลดเนี้ยเราก็สามารถปรับที่จานได้เลย ไม่ต้องเสียเงินค่าโช้คเพิ่ม ไม่ต้องเสียเงินซื้อโช้คใหม่ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่จ้ะ สองพันยี่สิบสี่ เดือนหก ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วประกอบคือเหมือนเดิมในชุดก็จะมีชุดนี้ ชุดลูกยางแล้วก็ จานแล้วก็ นี่ค่ะ ชุดนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวรอลูกค้ามารับของเนาะแล้วเดี๋ยวก็เอาให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งว่าสเต็ปการใช้งานโช้คของเราเป็นแบบไหน เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ประกันเรียบร้อยรอลูกค้ามาจ้า เดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปหน่อย โอเค เรียบร้อยค่ะ ไปแล้วจ้า พาหิ้วกลับไปใส่คลองเตยเลย